สวัสดีค่ะ จากร้านทีเจตลาดไทยเกษตรยนต์นะคะ วันนี้แม่ค้าเจนพามาดูเกี่ยวกับตัวงานนะคะ ที่เรา เข้ามาดูแลงาน อันนี้ก็เป็นอีก job หนึ่งของตัวงานนะคะ ก็ เข้าไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเราเองนะคะ หรือเป็นของพี่ๆลูกค้านะคะ ของ ตัวงานต่างๆนะคะ ที่มีปัญหาทางในเรื่องของตัวเครื่องจักรกลต่างๆนะคะ ที่ มีปัญหาเราไม่สามารถหาช่างเข้าหน้างานได้นะคะ ตัวนี้เราก็เป็นงาน job นะคะ ปกติซึ่งตัวของแจนกับทีมช่างนะคะ ที่ออก service งานนะคะ ก็จะมีทีมนี้อยู่นะคะ support พี่ๆนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นเครื่องกลเครื่องจักรนะคะ ทั่วไปนะคะ ที่ใช้กำลังมอเตอร์หรือเครื่องยนต์นะคะ ก็รับดูแลนะคะ วันนี้เราจะมาดูแลในส่วนของตัวงานเครื่องตีค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูปัญหาแล้วก็แก้ไขหน้างานกัน ช่วงนี้นะคะจะทำคลิป real ๆหน่อยนะคะทำคลิปที่ออกทำงานออกเดินทางนะคะ เพื่อให้ความรับประกันนะคะ ในเรื่องของตัวงานนะคะ ที่ซื้อไปนะคะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการจะมีปัญหานะคะ เราก็มีการออก service survey กันอยู่นะคะ แล้วก็ช่วยเหลือนะคะ ในแนวทางต่างๆของการทำงานของเครื่องนะคะ ที่ ต้องการที่จะบูรณะนะคะ maintenance นะคะ แล้วก็ จะย้ายหรือจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ที่มันเป็นเรื่องของการเดินในเรื่องของงานนะคะ ก็จะเป็น job ใหม่ของทางร้านทีเจตลาดไทค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูเคสในเรื่องของตัวเครื่องตีกันค่ะ ก็นี้นะเคสจากนั่งนะคะ ที่ปัญหาตัวของแต่ไฟตัวนะคะโกดังไม่พอนะคะมาทำหน้าที่มอเตอร์กันนะคะ ตัว5แรงนี้ก็มาก่อนว่า คือยังไงแล้วก็ จึงนำมาแรงการอัดที่ ให้กำลังสมบูรณ์นะคะดีกว่านะคะ สามารถอัดได้เยอะๆนะคะ แล้วก็เป็นวา ห้องใหญ่แล้วก็ ห้องใหญ่40แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ตัว มอเตอร์ ที่เป็น แต่เนื่องจากกระแสไม่พอนะคะต้องการหมอกันวันนี้ ก็เดี๋ยวเรื่องใช้งานนะคะได้ติแจ้งว่าไฟสถานที่ไม่พอก็ เดี๋ยวเราแก้ไขอันนี้กันปัญหาน้อยแต่นะคะ ไฟไม่พอก็ใช้ไม่ได้ค่ะ ก็คู่วัดแล้วว่าขานี้นะคะ มันมาไม่เท่ากันนะคะ ไม่เท่ากันกับตัวมอเตอร์นะคะ แล้วก็ มูเล่ต้องเปลี่ยนก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนตามกำลังของนะคะ ให้กันแล้ว เช็คดูไขดูให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้ พี่บาสบอกว่าเหมือนมันติดอยู่ น่าจะมีอะไรคาอยู่
ยางคา
มียางของฝาคาอยู่นะคะเนื่องจากตัวนี้มาบดอัดขวดนะคะ มาทำลายขวดเดี๋ยวเรา เคลียร์ของในห้องนี้ก่อน วันนี้นะคะ หน้างานแถวๆแพรกษานะคะ ก็ มีปัญหาเกี่ยวกับตัวงานของเรื่องของตัว งานไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าปัญหาเป็นปัญหาของตัวกระแสไฟนะคะ ที่ไม่พอสำหรับตัวมอเตอร์ 5 แรงนะคะ ก็มาทำการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนตัวมอเตอร์ ให้สามารถใช้งานเข้ากันกับตัวหน้างานได้ ว่าตัวไฟของตัวสถานที่นะคะ ไม่พอกันกับมอเตอร์ 5 แรงนะคะ ก็กำลังทำการนะคะ เปลี่ยนมอเตอร์ให้กับตัวเครื่องตีค่ะ เพื่อที่จะไปใช้งานได้สะดวกค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องตีห้องตี 40 นะคะ ซึ่งปกติทางโรงงานก็จะมีเครื่องตีใหญ่ตัวนั้นอยู่นะคะ เป็นเครื่องบดนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องตีแบบ hammer นะคะ เป็นตัวเครื่องตี ชุดงาน อันนี้ที่นี่ใช้ในเรื่องของตัว ทำงานตัวตีขวดนะคะ ตีขวด ก็จะมีปัญหาอยู่ในเรื่องของตัวยาง เดี๋ยวเราให้ดูปัญหาแรกก่อนที่เรากำลังจะแก้มอเตอร์นะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูปัญหาต่อไปค่ะ ค่อยๆแก้ไปนะคะ แก้ได้หมดค่ะ เปลี่ยนมอเตอร์ไม่พอนะคะ เนื่องจากตัวระยะขามาไม่เท่ากันนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องแก้ขาตัวที่ใส่มอเตอร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทำการแก้ไขขาก่อน ให้ช่องตัวระยะให้มันพอดี ให้มอเตอร์สามารถเข้าได้ก่อน เปลี่ยนมอเตอร์แล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนเดินไฟนะคะ เดี๋ยวเรากำลังเช็คตัว รอบ แต่ว่ากำลังใส่มอเตอร์กันอยู่ ก็ดูรอบว่ามันหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะคะ ตามตัวเหวี่ยงนะคะ ซึ่งจะต้องดูอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่า ใส่แล้วนะคะ มันต้องหมุนกดลงซ้ายเราไปขวา มันก็ วิธีกระบวนการตีมันก็จะเพี้ยนนะคะ ก็ต้องให้ตามรอบของตัวการตีค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวานี่ก็ต้องดูกันค่ะ ร้อนจนเหงื่อท่วมเหมือนวิ่ง10 กิโลอะค่ะตอนนี้ ว่า พี่บัสก็กำลังทำงานอยู่ ได้แต่นั่งก็ให้กำลังใจอยู่ข้างๆกำลัง ทำ <laughs> ในส่วนของตัวที่เป็น ตัวไฟอยู่ นะคะ ค่อยๆทำไป วันนี้ร้อนมาก เชื่อว่าทั่วไปก็ร้อนเหมือนกันนะคะ ก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย วันนี้หน้างานไม่มีพัดลม เราก็ลืมเอาพัดลมเรามา ร้อนมาก เดี๋ยวหาว่าแจนพูดอยู่คนเดียวเดี๋ยวให้พี่บัสพูดบ้าง พี่บัสพูดอะไรหน่อยไหมคะ
เหนื่อยไหม
ถามใคร
เหนื่อยมันช่างไหม
<laughs> ช่างเขาเหนื่อยไหม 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 เหนื่อยเหมือนช่างไหม เหนื่อยสิเรานั่งให้กำลังใจอยู่เนาะ ไม่เหนื่อยได้ไง